พี่กิ้นหาจากบทบาทของเจ้าเอ็มที่อยากได้สมบัติจะพาผู้ชมไปเจอกันอะไรบ้าง
ก็ผมว่าการอยากได้สมบัติมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นหรือว่าหมายถึงว่าเป็นประตูที่ทำให้เอ็มได้กลับไปหาอาม่าหรือกลับไปที่บ้านนั่นแหละแต่หมายถึงว่าผมว่าจริงๆแล้ว หลังจากนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ไปดู ในโรงภาพยนตร์นะครับแต่หมายถึงว่าสิ่งที่จะได้เห็นแน่นอนมันคือ รายละเอียดของครอบครัวหรือว่าแบบรูปแบบของความสัมพันธ์ในแต่ละ generation ของครอบครัวอะไรเงี้ยหรือว่า รูปแบบของสมาชิกครอบครัวที่มันอาจจะ เกิดขึ้นรอบๆตัวเราหรือว่าเราอาจจะเห็นหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรา คุ้นเคยหรือผ่านไปแล้วยังไม่ได้นึกถึงมันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นหนังครอบครัวที่ทำให้คนในแต่ละ generation เห็นมุมมองของแต่ละคนมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราตัวเราเองได้กลับมาคิดกับ มุมมองใน generation ของเราในมุมที่เราอาจจะละเลยไปมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
กับบทนี้กิ้นต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะมาก
ครับ
ต้องทั้งรูปลักษณ์ทั้งภายในจิตใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างกิ้นที่จะต้องพยายามมาถึงจุดเป็นตัวเอ็มให้ได้
ก็จริงๆก็เหมือนอย่างที่ผมบอกเลยหมายถึงว่าเวลาที่ผมจะรับงานแสดงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราต้องใช้จิตวิญญาณของเราลงไปทำงานงานนั้นจริงๆอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราใช้ทั้งกายเราใช้ทั้งใจลงไปทุ่มให้กับตัวละครทั้งหมด 100% อะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่ามันต้องการ บทที่เราเชื่อแล้วเราให้ใจกับมันจริงๆอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วหลานม่าก็เป็นงานนั้นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าเราเลือกทำอ่ะเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ทั้งความคิดทั้งรูปลักษณ์อะไรเงี้ยครับผมก็มันก็จะมีเรื่องของการลดน้ำหนักใช่ไหมครับหรือว่าการแบบปรับลุคให้มันดูแบบ แกรนๆดูโทรมๆเปลี่ยนผมหรือว่า เรื่องของการ styling ชุดต่างๆหรือแม้กระทั่งการเดินการหยิบจับหรือว่าวิธีการพูดความแบบ ปากไวความแบบกวนในเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งพอตัววิพัฒน์เองเขาต้องการ วิธีการของ acting ที่มันเป็นธรรมชาติมากอะไรเงี้ยมันก็ทุกอย่างมันจะต้องเป็นสัญชาตญาณไปหมดเลยครับการที่เราแบบได้รับอะไรมาแล้วเราจะ response อะไรกลับไปมันเหมือนกับว่าเราไม่มีเวลาได้คิดเลยอ่ะมันเหมือนว่ามันมาปุ๊บเราก็ต้องทำมันออกไปเลยโดยเหมือนกับว่าเรากลืนตัวละครนี้เข้าไปเลยจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนที่เล่นมีติดกลับไปที่บ้านไหมครับติด character อะไรอย่างเงี้ย
กลับไปที่บ้านเหรอครับ
เออ
แบบติดในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็มีบ้างนะมีบ้างหมายถึงว่ามีโอกาสได้เอาหลายๆมุมของตัวเองกลับที่บ้านอะไรเงี้ยมา
มาใช้
ทำแล้วก็ปรับบ้างอะไรเงี้ยเพราะหมายถึงว่าบริบทมันอาจจะมีหลายๆอย่างที่คล้ายแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นบางอย่างก็อาจจะใส่ได้เลยอาจจะเป็นแง่มุมเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าไม่ได้ง่ายแต่ตอนแรกหลายคนเราคิดว่าบิวกิ้นเป็นลูกคนครอบครัวหลานคนจีนอยู่แล้วมันจะ relate กับชีวิตมันง่ายมากในการแสดงแสดงว่าคือไม่ได้ง่ายเลย
ก็ผมว่ามันอาจ จะง่ายกว่าหลายๆคนแล้วกันที่อาจจะไม่ได้มี background ที่มี ประสบการณ์ที่ relate กับเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าด้วยบริบทด้วย ฐานะของที่บ้านด้วยสถานะของตัวละครในเรื่องอะไรเงี้ยจริงๆเอ็มในเรื่องก็จะเป็นคนที่ไม่ทำงานทำการทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่เอาไหนไม่สู้แล้วเหมือนกับว่าก็มักง่ายจะไปเอามรดกอาม่าอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าผมว่าแค่ detail เหล่านี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นวิธีการที่แบบ เปลี่ยน attitude ทุกอย่างอะไรเงี้ยหมายถึงว่าหรือแม้กระทั่งแบบการจะได้ของสักอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มันเราต้องให้ความสำคัญกับมันเราต้องแบบเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆการที่เราจะแบบ ทำอะไรต่างๆมีอิสระในชีวิตเลยคือทุกๆอย่างมันต้องปรับ attitude ให้มันเข้าไปอยู่ในบริบทของตัวละครจริงๆอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรครับ
ไม่เมื่อกี้พี่กิ้นพูดว่ามันมีบางอย่างที่เราติดกลับไปมันคือเรื่องอะไร
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องแบบเวลาเราเจออาเจกเจออากูเจออะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ
อ่าอ่า
ความรู้สึกแบบเนี้ยเวลาที่เราเจอเวลาเจอบางครั้ง เวลาที่เราเจออาม่ามันก็จะมีความรู้สึกที่แบบ generation gap มันอาจจะทำให้เราแบบไม่เข้าใจกันบ้างเห็นไม่ตรงกันบ้างคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างหรือหมายถึงว่าในอีกมุมกลับกันเวลาที่เราเจอคนที่อยู่คนละ generation กันมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือความผูกพันในแบบที่เราเป็นคนจีนที่อยู่ในบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทั้ง มุมที่ดีและมุมที่หมายถึงว่าไม่ดีอะไรต่างๆมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราก็สามารถเก็บมาใช้ได้เลยครับ
คืออย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกคือว่าในหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นของคนของสองเจนอะ พอเล่นหนังเรื่องเนี้ยมันให้อะไรกลับมา กัน
ผมว่าเกิน2 gen นะผมว่ามัน3 gen หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า
เอาเออ
มันให้ อย่างที่บอกผมว่ามันทำให้เราเข้าใจ คนอื่นๆมากขึ้นด้วยหมายถึงว่าทำให้เราเข้าใจว่าเอ๊ะ การที่อาม่า รออยู่ที่บ้าน ความจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากได้เงินเขาไม่ได้อยากได้ของเขาแค่อยากให้ลูกๆหลานๆกลับมาเจอกันหรือแม้กระทั่งคนใน generation กลางแบบวัยกลางคนที่อาจจะมีลูกเล็กก็ต้องให้ความสำคัญกับ ภรรยาให้ความสำคัญกับลูกโดยที่ละเลยแม่ไปบางคน ก็ อาจจะเป็นคนที่ไม่เอาไหนไม่ทำอะไรจนโตพ่อแม่เขารู้สึกยังไงหรือมีมุมมองยังไงกับลูกหรือกับหลานอะไรอย่างนี้มากกว่ามั้งผมว่ามันมีหลายๆ angle มากๆในหนังเรื่องนี้ที่ทำให้เราได้เข้าใจคนอื่นๆในครอบครัวหรือว่าในสังคมด้วยนะครับมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้ ย้อนกลับมาคิดกับตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
รู้สึกคุ้มค่าไหมคะกับการที่เราลงทุนลงแรงไปแล้วแล้วก็เห็นภาพออกมาแล้ว
มากๆครับ
ภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วย
ก็ happy มากๆผม happy มากจริงผมก็ มีโอกาสได้ดูแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
เอ้า
ได้ดูแล้ว
ดีใจ
นี่เราดูแบบเลยเหรอ
ดูเวอร์ชัน
เพราะเดี๋ยวผมต้องไปทำเพลงครับผมต้องทำเพลง
อ่า เฉลยเลย
ไม่อ้าว
ได้เลยแหละ เรื่องเพลงไง
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เอาไม่ใช่ตรงไหนไม่ใช่ตรงไหน
เพลงของผมอ่ะเพลง
ไม่ทันแล้ว
ผ่านไปผ่านไปผ่านไป
ไม่ทันแล้วโอเค
ผ่านไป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 
ไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเริ่มใหม่
ไลฟ์สดเหรอทำไม
ก็ยังไม่ได้ดูเลยครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้ตื่นเต้นมาก
เออโอเค เออ ได้ดูได้ดู
ๆล้อเล่น
เราเล่น
ก็ดูแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจอ่ะดีใจที่เราแบบยอม ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเหมือนว่า เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับหนังเรื่องนี้เป็นภาพที่เหมือนว่า จริงๆแล้วงานนี้เป็นงานที่ผมไม่ จูนกันกับพี่พัฒน์ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยกับปลายทางเราไม่มีภาพไหนที่เราอยากจะเห็นเลยอ่ะแต่เราแค่รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่เราขอคือเหมือนกับว่าเราขอให้งานที่มันออกมา เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราจริงใจกับงานนี้ที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนว่าพอมันจบออกมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ ในระหว่างไหนทำเราไม่ดูมอนิเตอร์เลยเราไม่มานั่งดูตัวเองในจอเลยแล้วเราเก็บ ทุกอย่างมารอดูตอนที่เราอยู่ ใน cutting room ทีเดียวอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันทำให้เราไม่ไปโฟกัสกับภาพอะไรที่เรา expect หรืออะไรอื่นๆเลยเราแค่โฟกัสอยู่กับ moment ณ moment นั้นโฟกัสอยู่กับ ความรู้สึกหรือว่า background ของตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมก็เป็นคนตอนที่ผมถ่ายอะไรเงี้ยผมแทบจะไม่ได้แบบ สนใจกล้องหรือว่า blocking อะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมก็แบบ เซอร์มากอ่ะคือทุกอย่างมันโทษครับทุกอย่างมันแบบมัน สำหรับผมมันเป็นตัวละครที่มันกลืนเข้าไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
ธรรมชาติ
เขาบอกว่าเราสามารถทลายกำแพงด้านการแสดงไปได้เขาชมเราความรู้สึกเราเป็นไง
ก็รู้สึกดีใจนะผมว่า ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างกับการทำงานหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันทำให้ผม ได้เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการเป็นนักแสดงแล้วกันมันทำให้ผมแบบ เปิดโลกเข้ามาอีกอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้ทำงานเรื่องนี้ครับผม
มัน
ก่อนหน้า
กับพี่พัฒน์
กดดันไหมครับกับภาพยนตร์เรื่องแรกมันต่างจากซีรีส์เยอะไหมยากไหม
ก็ผมว่าความกดดัน มันก็แตกต่างกันนะผมว่าพอรูปแบบของงานมันแตกต่างกันอะไรเงี้ยพอหนังจริงๆแล้วมันก็จะมีความ craft มากกว่าหมายถึงว่าวันหนึ่งมันอาจจะถ่ายซีนไม่เยอะ มันทำให้เรามีเวลาได้ปั้นมากกว่าอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราก็ มีความคาดหวังอีกแบบหนึ่งแล้วผมว่าหมายถึงว่าแม้กระทั่งคนดูอะไรเงี้ยก็คง มีลักษณะหรือความคาดหวังอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่ได้กดดันมากนะเพราะผมรู้สึกว่าผม ก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำดีที่สุดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำและได้นำเสนอไปแล้วหมายถึงว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้มาดูแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคน มาลองดูครับ
พี่ขอย้อนกลับไปเพราะก่อนหน้าเนี้ยกิ้มบอกว่าการรับงานแสดงมันจะเลือกมากขึ้นทำไมถึงเลือกเรื่องนี้อะ
ก็อย่างที่บอกผมว่าผม มันต้องใช้ความเชื่อแบบ 100% นะครับหมายถึงว่าเราต้อง เชื่อในตัวละครเราต้องเชื่อในงานเราต้องเชื่อในคน เราต้องเชื่อในทุกๆองค์ประกอบของการทำงานแสดงสักงานหนึ่งอะไรเงี้ยมันถึงจะทำให้เราแบบกล้าที่จะยกใจแล้วก็ตัวของเราไปอยู่กับงานงานนี้จริงๆอะไรเงี้ยผมถึงบอกว่า มันยากมากกับการที่จะรับงานแสดงเรื่องนึงสำหรับผมนะ แต่ไม่ได้แบบเรื่องมากขนาดนั้นที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยมีใครติดต่อมาด้วย
อ้าวไม่มีใครจ้างเหรอเมื่อกี้พี่ดูเออ
มี น้อยมาก
เออ
มีแบบมารับเชิญได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่างานแบบงานหลักๆงานแบบตัวเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย คนเขาไม่ค่อยนึกถึงผมแล้วผมแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าพอมางานนี้แล้วก็เจอแบบช็อตนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนมันปลุกไฟในตัวเราอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าคือถ้าหลังจากนี้ก็คือจ้างได้นะคะติดต่อได้นักแสดงท่านหนึ่ง
BilkinEntertainment@gmail.com ครับผม
มีเวลาไหม
อะไรนะฮะ
มีเวลาไหม
มันอยู่ที่ใจครับผม
เอ้
เฮ้ย
ย
ถ้ามันมีใจจะไปอ่ะมันก็ทำได้หมดแล้วครับ
เราใช้ใจทำงานเหรอ
ขออนุญาตค่ะคือคาดหวังกับเรื่องรายได้ไหมครับว่าเป็น
อ่า
ไม่เลยครับอันนั้นเป็นรายได้ของ GDH ครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เอาเราได้ค่าตัวแล้วจบแบบเนี้ย
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าหมายถึงว่าผมคาดหวังในเชิงของสิ่งที่คนดูจะได้กลับไปมากกว่ามั้งหมายถึงว่าถ้า คนมาดูเยอะผมรู้สึกว่า สำหรับหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่แม้กระทั่งตัวผมเองง่วงใช่ไหมฮะพี่ขอโทษอ๋อแม้กระทั่งตัวผมเองแบบมาดูแล้วผม ก็ได้อะไรกลับไปแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ดีใจคล้ายๆกับพี่ดูที่มันมีหนังเรื่องนี้ที่จะมันทำให้ ความเข้าใจหรือความสัมพันธ์ของเรากับครอบครัวมันมีหลายๆอย่างที่เราได้กลับไปอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นหนังที่สร้างประโยชน์ให้กับเราอ่ะให้เราได้ไปคิดอะไรต่อให้เราได้ ไป เตือนใจอะไรของเราต่ออะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าอยากให้คนมาดูแล้วก็ได้เห็นแง่มุมเหล่านี้เท่านั้นเองแต่ในเชิงรายได้นี่เป็นของ GDH ผม
กิ้นอยากชวนใครมาดู
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ
อยากจะถ้าต้องชวนใครสักคนมาดูอยากชวนใครมาดู
จริงๆกลุ่มแรกที่จะไปดูคือครอบครัวผมไปดูแน่นอนครับผมครอบครัวผมคือครอบครัวทั้งรูปนั้นนะครับผมแต่ต้องไปดูด้วยกัน
อ๋อต้องเหมาโรงแล้วนะนั่นน่ะต้องเหมาโรงแล้วนะ
ต้องเหมาลง ต้องไปดูพ่อผมเขาจัดแจงครับผม
อ่า แล้วคุณดูต้องเตรียมทิชชู่ไปไหม
โอ้ยผมว่า ไม่รู้สิ อาจจะแบบ อิ่มๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนว่าแต่ละคนแบบมีประสบการณ์ร่วมในแง่มุมไหนแล้วบางคนมาดูแล้วอาจจะแค่เหมือนกับว่าได้แง่คิดกลับไปทบทวนกับตัวเองบางคนมาดูแล้วอาจจะ flashback ไปถึงประสบการณ์ของตัวเองบางคนมาดูแล้วอาจจะ ตรงกับตัวเองไปหมดหรือบางคนอาจจะแบบ ได้อะไรไม่มากก็น้อยแล้วกันครับผม
แปลว่าป่ะพ่อนี่เตรียมเหมาลงแล้ว
เขาก็ค่อนข้างพูดบ่อยๆครับผม พูดแล้วอยากดูอะไรอย่างเงี้ยพาอาม่าไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคค่ะขอบคุณ
โอเคนะขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณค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 รับ
บ